สวัสดีครับ คลิปนี้ พาไป เข้าวัดนะครับ พอดีนั่งกินข้าวอยู่ บ้านอยู่ที่วัดนะครับพระอาจารย์เดินไปบอกว่ารถตู้ ติดอยู่ในวัด ขึ้นไม่ได้ ช่วยไปเอาขึ้นให้หน่อย เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ไม่รู้อยู่ไหน ติดอยู่ตรงไหนไม่รู้ รถตู้ว่าง รถตู้วัดติด บืนขี้ตมอยู่มั้ง ไม่รู้อยู่ไหนโอ้ไก่เยอะจัง ไก่ในวัดเพียบเลยครับ บ้านอยู่ใกล้วัดนะครับ ติดอยู่ตรงไหนเนาะ ทางแคบนะครับ ติดอยู่ตรงไหน อยู่ไหนนอรถตู้ ติดอยู่ตรงไหนเนาะวะที่นี่ ไม่เห็นนะครับ ไหนล่ะ คือบ่เห็น ไม่เห็นนะครับ ถอย อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วติดอยู่นั่นนี่เอง ตืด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 ไปทางไหนได้ อะจืยจืยจืย ติดอยู่ข้างในลึกๆเดี๋ยว ไปทางนี้นะครับ ภารกิจไปกู้รถตู้พระอาจารย์นะครับ รถตู้ติดขี้ตม ไก่เยอะครับ ลืมมองไปฝั่งโน้น <coughs> ภารกิจกู้รถตู้ ติดขี้ตม ไปทางนี้หรือเปล่าไม่เห็น รอยรถ โอ้ โตโตโต อยู่ข้างในลึกๆ <laughs> เอ๊ะไปทำอะไรเนาะพระอาจารย์ ไปทำอะไรเนาะอยู่ข้างในอะ ไม่ใช่รถโฟร์วีลอะโอ้โอ้แม่เจ้า เดี๋ยว เราก็จะกระชากมาทั้งคันเลยกะว่า เดี๋ยวนะ เราเข้าเกียร์วินก่อน ดูรอยบืนเยอะอยู่นะครับ โอ้มาจากข้างบนเดี๋ยวนะ <coughs> ถอยหลังก่อน เนี่ยครับบ้านผม อยู่ติดวัด <laughs> บ้านอยู่ติดวัด บ้านอยู่ติดวัดบ้านอยู่ติดวัด เห็นหลังคาอยู่นี่ละวัด บ้านก็ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอา ไอ้นั่นก่อน เอา พายุหลังรถครับ พาทิตลิง นี่ครับ
ของแท้
ครับ นี่นะครับ
มา
มีที่เกาะไหมครับ
พ่อเอาหูนั่นปลดออกก็เราเอาหูนั่นไหมผมก่อน ใส่กับหูแหนบเลยครับ
คือกันครับอ๋อที่ลอยเลยเด็
ครับผม
ลอยเลย
เอาหูออก
ครับ ลอยหูแหนบ ไม่มีที่เกาะ เดี๋ยวเรากระชากเลย กระชากมาทั้งคันเลย รับรองไม่มีเหลือ เป็นตู้พาจาน เราก็จะกระชาก ขาดเป็นชิ้นๆแน่ <laughs> เข้าโลแล้วของผม นี่นะครับ เข้าสโลแล้วครับ เข้าโล ไม่ต้องเร่งก็ได้ครับ
การต้องเล่นเด้อ
เขาจะว่างก็ได้
เอาเกียร์ว่างก็ได้ เอาเกียร์ว่างไว้เลย
ไม่ต้องเร่ง
ต้องเล่น
ครับ นี่ครับไม่ต้องเร่งนะครับ มาทั้งคันนะครับไม่เหลือหรอก ผมกระชากมาไม่เหลือหรอกผมเข้าโลแล้ว รถตู้ไม่ต้องออกแรงเลยจอดเฉยๆผมดึงกระชากมาทั้งคันเลยครับ แล้วผมมันแรงนะครับ ไม่เหลือนะครับรถดำกระชากมาทั้งคันเลยนะครับรถดำก็ไม่เหลือครับ เข้าโล แล้วดำติดทั้งคันผมกระชากมาทีเดียวเลย โซ่ขาดหมดครับ <laughs> นี่นะ โอเคคงออกมายากแล้วครับผมต้องลากออกไปนอกเลยครับ ลากออกมานอกเลยครับ ไม่มาก็ต้องมาแล้วครับ ผมเข้าโลแล้วครับ ผมเข้าสโลไว้แล้วตอนนี้กระชากมาทั้งคันแหละ มาเลย เลี้ยวดีๆนะ กกไม้นะครูบา กกไม้นะพระอาจารย์กกไม้นะพระอาจารย์ โอเค <laughs> มาทั้งคันนะครับไม่เหลือบอกเลยไม่เหลือ ภารกิจสำเร็จนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับที่ตมเต็มเลยครับ ตมเต็ม ภารกิจสำเร็จ <laughs> ติดแต่มาเหิงครับ
ที่ต้องมาเศร้าเรา
อ๋อมาเศร้า
ตอนมาขึ้นมาจอดฝนมาตกนะ
ครับ
ตก
ฝนตกหมึกหัวลุงเหรอครับ
เทียกับมาจอดนี่ยัดไม่ยันมันมึนนะ
ครับ
ไปจอดกัน
ครับ
นั่นการรถไม่ออกคนรถก็ได้แอบไปหน่อย
ครับ หมื่น ฟรี โอเคสำหรับคลิปนี้กู้ได้สำเร็จครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ